กำนันผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้ปกครองที่มีความใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนมากที่สุดเพราะเป็นผู้ได้รับเลือกจากประชาชนทำให้มีความรู้และเข้าใจปัญหาความต้องการของประชาชนเป็นอย่างดีนอกจากนี้ยังปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือนายอำเภอในการดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยและอำนวยความเป็นธรรมในสังคมกำนันผู้ใหญ่บ้านถือเป็นนกลไกหลักในการปฏิบัติหน้าที่สนับสนุนช่วยเหลือประสานการทำงานหน่วยงานราชการและภาคประชาชนเพื่อขับเคลื่อนตามนโยบายให้เกิดผลเป็นรูปธรรมเนื่องจากผู้ใหญ่บ้านมีวาระการดำรงตำแหน่งเป็นเวลายาวนานจนถึงอายุ 60 ปีกระทรวงมหาดไทยจึงได้ออกระเบียบกระทรวงว่าด้วยหลักเกณฑ์วิธีการประเมินผลการปฏิบัติหน้าที่ของผู้ใหญ่บ้านพ.ศ. 2559 ขึ้นเพื่อเป็นมาตรการในการควบคุมกำกับดูแลการปฏิบัติหน้าที่ของผู้ใหญ่บ้านให้เกิดประสิทธิภาพตลอดระยะเวลาที่ดำรงตำแหน่งโดยจะประเมินผลผู้ใหญ่บ้านที่ดำรงตำแหน่งครบ 4 ปีใน 3 ด้านได้แก่ด้านการปฏิบัติหน้าที่คุณลักษณะความเป็นผู้นำและความพึงพอใจจากความคิดเห็นราษฎรในหมู่บ้านไม่ต่ำกว่า 20 คนหากผลการประเมินเกินครึ่งหนึ่งจึงถือว่าผ่านโดยให้นายอำเภอเป็นประธานกรรมการในการประเมินผลและให้ปลัดอำเภอหัวหน้าส่วนราชการประจำอำเภอกำนันและเจ้าหน้าที่หน่วยงานอื่นๆที่ปฏิบัติงานในพื้นที่ร่วมเป็นกรรมการและเลขานุการ
การเป็นผู้นำในทัศนคติของผมก็คือ ต้องนำก่อน ทำให้ชาวบ้านดูก่อน แล้วก็ชาวบ้านก็เห็นผู้ใหญ่ทำชาวบ้านก็จะลงมือตาม ผมคิดว่าการประเมินการทำงานของผู้ใหญ่บ้านเนี่ยดี เพราะว่าทำให้ผู้ใหญ่บ้านมีศักยภาพเพิ่มมากขึ้นในการดูแลช่วยเหลือ ลูกบ้านในหมู่บ้านของตนเอง
กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย